คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนจริงๆเป็นวิดีโอที่อยากจะมาแจ้งข่าวกับสมาชิกที่ติดตามช่องของผมนะนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าทุกคนสังเกตนะก็คือช่องของผมเนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น MilerDev แล้วนะครับ จากเดิมที่ผมใช้เป็นชื่อจริงก็คือ Patiphan Phengpao ก็เลยอยากจะมาแจ้งทุกคนนะครับเผื่อใครแบบงงๆว่าเฮ้ยแล้วช่องปฏิภาณหายไปไหนนะครับจริงๆไม่ได้หายไปไหนนะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับซึ่งผมเนี่ยคิดเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับจริงๆผมใช้ชื่อช่องที่เป็นชื่อจริงเนี่ยมาประมาณเก้าปีเออเพราะว่าทำช่องนี้มาก็ประมาณเก้าปีแล้วแล้วทีเนี้ยผมก็ทำเว็บไซต์ MilerDev ที่เป็นเว็บอ่าสอนเขียนเว็บเขียนโค้ดอะไรพวกนั้นนะนะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะนะครับผมก็เลยอยากจะทำให้มันเหมือนกันเออก็คือแบบว่าใช้ช่องเนี้ยเป็นช่องหลักไปเลยนะครับชื่อ MilerDev ไปเลยนะครับก็นี่แหละเลยเปลี่ยนนะครับจริงๆก็มีหลายคนเนี่ยเคยถามเหมือนกันนะว่าเออแบบพี่มีความคิดอยากจะเปลี่ยนชื่อช่องไหมนะครับก่อนหน้านี้ก็คือแบบไม่ได้มีความคิดนะแต่ว่าเออคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าเออเปลี่ยนก็ดีเพราะว่ามันก็เหมือนแบบว่าเราจะได้ใช้ช่องเนี้ยเป็นช่องหลักของ MilerDev เลยนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากมายก็แค่ชื่อช่องเออนะครับแล้วก็มาแจ้งข่าวให้กับทุกคนได้ทราบกันนะครับในอนาคตจริงๆเนี่ยผมก็มีเนื้อหาอะไรเหมือนเดิมนะที่จะปล่อยออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยผมจะมีเนื้อหาอะไรใหม่ๆที่ผมคิดว่าจะเอามาสอนเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังซุ่มแบบฝึกพวก Blender อยู่เออนะครับเพราะว่าผมมีความคิดว่าอยากจะเอา ทรี เจ เอส มาสอนนะครับเพราะว่าก็เป็นความรู้สึกแบบว่าเออมันน่าสนใจดีนะครับแล้วผมคิดว่าในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนสอนนะครับผมก็เลยเนี่ยแหละพยายามซุ่มเรียนการแบบว่าทำ ทรี ดี Model นะฮะการแบบใช้ ทรี เจ เอส อะไรพวกนี้นะนะครับก็ยังไงรอติดตามกันนะครับทุกคนซึ่งนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็มีคอนเทนต์ปล่อยมาทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็นี่แหละอยากจะมาแจ้งข่าวให้กับทุกคนได้ทราบนะครับเผื่อใครแบบว่าเฮ้ยหาช่อง Patiphan Phengpao ไม่เจอเออหาช่องจานโอมไม่เจอนะครับก็นี่แหละให้ทราบโดยทั่วกันว่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นช่องหลัก MilerDev เลยนะครับผมโอเคนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันเสมอมานะครับก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าก็มีอะไรดีๆปล่อยมาให้เรียนรู้กันได้เรื่อยๆแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ